สวัสดีครับ สวัสดีเป็นแฟนสเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้านะครับ แน่นอนครับบอลทางเลือกลีกอาร์เจนลีกบราซิลบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาต้องช่องเราเท่านั้นนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ส่วนวันนี้ครับเน้นๆสามคู่ครับไปทั้งฟุตบอลอาร์เจนแล้วก็ฟุตบอลเมเจอร์ลีกนะครับจัดกันไปเป็นคลิปประจำวันอาทิตย์นะครับที่ สิบหก มีนาคมนะครับเพราะนั้นก็ถ้าใครต้องการทีเด็ดแบบ วี ไอ พี ตัวเน้นเนี่ยตัวชัวร์สามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับดีแน่นอนรวมถึงมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทายผงทายผลฟุตบอลมีแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมไปเสียเชียร์ทีมที่คุณรักด้วยนะครับส่วนสามคู่วันนี้ครับคู่แรกไปที่เกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก่อนครับเตะตีสามสี่สิบห้านะครับก็เป็นเกมระหว่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เจอกับ แอล เอ Galaxy ครับแน่นอนสตาร์ของ แอล เอ Galaxy ก็ปัจจุบันนำโดยทางมาโกรอยส์นะครับส่วนทางฝั่งพอร์ตแลนด์ก็ทีมที่เน้นทีมเวิร์กนะครับคู่นี้เตะเรียกได้ว่าเวลาคาบเกี่ยวกับฟุตบอลยุโรปเลยนะครับเพราะนั้นก็ดูสะดวกหน่อยโดยตามตารางคะแนนครับตอนนี้เมเจอร์ลีก เล่นมาแล้วทั้งหมด ประมาณสามนัดนะครับทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เนี่ยอันดับสิบสองมีสามแต้มส่วน แอล เอ Galaxy นี่แย่เลยครับบ๊วยอันดับสิบห้าเตะมาสามนัดแพ้รวดมีศูนย์คะแนนนะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยพอร์ตแลนด์ดีกว่าซึ่งห้าเกมอ่าสามเกมหลังสุดนะครับทางด้านพอร์ตแลนด์เนี่ยมีชนะทางด้านทีมอย่างออสตินได้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับส่วนนัดที่แล้วเนี่ยแพ้แนชวิลล์นอกบ้าน ศูนย์สอง เกมในบ้านยังเป็นทีเด็ดของพอร์ตแลนด์นะครับส่วน แอล เอ Galaxy เนี่ยแพ้แม่งรวดครับแพ้ทางด้านเซนหลุยคาบ้าเลย ศูนย์สาม มีแพ้แวนคูเวอร์ หนึ่งสอง แล้วก็มีแพ้ทางด้านซานดิเอโกทีมที่เพิ่งก่อตั้ง ศูนย์สอง เพราะนั้น แอล เอ ในชั่วโมงนี้ไม่ลงตัวจริงๆนะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยทางด้านพอร์ตแลนด์ยังดูเหนือกว่าซึ่งคู่นี้เนี่ยเช็ค head to head นะครับเจอกันมาช่วงหลังห้าครั้งเนี่ย พอร์ตแลนด์ชนะได้สอง แอล เอ Galaxy ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสอง Head to head พอร์ตแลนด์ยังดีกว่านะครับโดยความพร้อมครับวันนี้เนี่ยทางฝั่งพอร์ตแลนด์ก็ยังไม่มีทางด้านซีปรูนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็ไม่มีมอสเกล่าส่วนทางฝั่ง แอล เอ Galaxy ครับไม่มีกูเอบาสครับไม่มีทางด้านลิกกี้ปูสนะครับอดีตดาวรุ่งบาซ่าแล้วก็ไม่มีทางด้านมิกิยามาเนะแบ็คขวาตัวเก่งเพราะนั้นก็สภาพทีม แอล เอ Galaxy ก็ไม่ดีนะครับโดยทางวันนี้พอร์ตแลนด์จะประกอบไปด้วย ตัวหลักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทาง เลสซิเตอร์นะครับมีทางด้านคาวซี่แล้วก็มีอันโทนีกองกลางมีอายาล่ามีออติชแล้วก็มีไปเลล่าคอสตานะครับแนวรับมีเซอร์แมนแม็กกรูแล้วก็ทางด้านสมิธนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่าง แอล เอ Galaxy นะครับประกอบไปด้วย ก็ชุดเดิมครับจากเกมที่แพ้ทางด้านเซนหลุยมานะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางรามิเลสครับกองกลางมีพาเลนเต้กับมาโกรอยส์นะครับแนวมิดฟิลด์เนี่ยมีคาริโยมีเฟอร์กุนเดสแล้วก็มีกาเบรียลเพกแนวรับเนี่ยมีนำโดยมายะโดชิดะนะครับอดีตแนวรับซาดัมตันจับคู่เซนเตอร์กาเซสนะครับประตูเป็นมิโควิชเพราะนั้นดูแล้ว แอล เอ Galaxy มีปัญหาเกมรับครับแล้ววันนี้พอร์ตแลนด์เป็นทีมที่ในบ้านพอที่จะเชียร์ได้นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเงื่อนไขคือเสมอพอร์ตแลนด์ให้เชียร์พอร์ตแลนด์เลยครับอย่างแย่คือจะไม่แพ้แล้วก็น่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง คู่ในเกมรับไม่ดีทั้งคู่วันนั้นน่าจะยิงกันเยอะให้เชียร์สกอร์สูงและเชียร์พอร์ตแลนด์เบียดได้ สองหนึ่ง นะครับส่วนคู่สองนะครับยังอยู่ที่เมเจอร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างแอตแลนตานะครับเจอกับทาง อินเตอร์ไมอามี่ของเลโอเนลเมสซี่ครับคู่นี้เตะหกโมงซึ่งแน่นอน ไอเงื่อนไขของอินเตอร์ไมอามี่หลังๆเนี่ยมันผันผวนมากๆนะครับเพราะอยู่ที่ว่าบางเกมก็ไม่ส่งเมสซี่บางเกมก็ไม่ใช้ซัวเรสเพราะนั้นการมีไม่มีต่างกันเยอะนะครับคู่นี้เนี่ยก็เตะหกโมงเช้าตามตารางคะแนนเนี่ย ทางฝั่งแอตแลนตาเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับมีสี่แต้มจากสามนัดส่วนทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่อยู่อันดับสองนะครับมีเจ็ดแต้มจากสามนัดอินเตอร์ไมอามี่ฟอร์มดีกว่านะครับโดยสามนัดล่าสุดเนี่ยแอตแลนตาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับนิวยอร์กเรดบูลศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็มีแพ้ทางด้านชาร์ลอตศูนย์สองส่วนทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ชนะสองเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับชนะทางด้านชาร์ลอต หนึ่งศูนย์ มีชนะฮุสตัน สี่หนึ่ง แล้วก็มีเสมอกับทางนิวยอร์กซิตี้ สองสอง นะครับตอนนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยอินเตอร์ไมอามี่ดีกว่าเยอะโดย Head to Head วันนี้นะครับช่วงหลังเนี่ยคู่นี้เจอกันบ่อยนะครับอินเตอร์ไมอามี่ชนะหนึ่งแอตแลนตาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่ง Head to Head เนี่ยแอตแลนตาเหนือกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับความพร้อมวันนี้เนี่ยทางฝั่งแอตแลนตาเนี่ยไม่มีตอเรสนะครับคนเดียวส่วนอินเตอร์ไมอามี่ไม่มีอุสตาลีครับเผื่อประตูมือหนึ่งที่ติดโทษแบนมาที่แล้วโดนแดงนะครับก็ไม่มีทางด้านไวแกนนะครับนักเตะอาร์เจนส่วนเมสซี่หรือซัวเรสก็พร้อมลุยอยู่ที่ว่าทางฮาเวียร์มัสเคลาโนจะส่งลงหรือเปล่าดังนั้นวันนี้แอตแลนตาจะประกอบไปด้วย ทางด้านกองหน้าเนี่ยเป็นลาเต้นะครับตัวรุกเนี่ยมีทางด้านมิเกลอาร์มิดอนนะครับย้ายมาจากนิวคาสเซิลกองกลางมีมายุมบ้านะครับมีทางด้านซาลิสแล้วก็มีทางด้านมิลันชุกแนวรับเนี่ยมีเกเกอร์ซันนะครับกับทางด้านวิลเลียมประตูเป็นแบดกูซานนะครับมือเก๋าส่วนทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ครับอยู่ที่ว่าจะจัดชุดไหนนะครับแต่วันนี้คาดว่าน่าจะมีหลุยส์ซัวเรสเล่นหน้าเป้าไปก่อนประสานงานกันกับเมสซี่นะครับด้านซ้ายเป็นเซโกเวียกองกลางมีเซโกบุสเกตมีทางด้านลูอิสแล้วก็มีทางด้าน เรดอนโดโซลารีครับแนวรับมีอัลเลนมีฟาลคอนปิคาร์ดแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นคอดี้อัลบานะครับ เพราะนั้นก็ดูแล้วอินเตอร์ไมอามี่แข็งกว่าเยอะครับแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ที่ว่าจะเร่งไม่เร่งนะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทางมาเชลาโน่มองว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายเพราะนั้นน่าจะส่งเมสซี่ลงตามเงื่อนไขในเสมออินเตอร์ไมอามี่ให้เชียร์อินเตอร์ไมอามี่ครับอย่างแย่ๆคือจะไม่แพ้และเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง และน่าจะยิงกันเยอะเหมือนเดิมตามสไตล์เมเจอร์ลีกนะครับเพราะนั้นคู่นี้เชียร์อินเตอร์ไมอามี่และสกอร์สูงนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับปิดท้ายไปดูที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาครับเกมระหว่างโบคาจูเนียร์นะครับเจอกับดิเฟนซ่าจัสติเซียครับเตะเวลาตีสี่สิบห้าซึ่งก็แน่นอนเป็นคู่ใหญ่ของอาร์เจนวันนี้นะครับตามตารางคะแนนเนี่ยปัจจุบันอาร์เจนตินาเล่นไปแล้วทั้งหมดประมาณเก้านัดนะครับโบคาจูเนียร์อยู่อันดับสามมียี่สิบแต้มส่วนทางด้านดิเฟนซ่าอยู่อันดับหกมีสิบเจ็ดแต้มแต้มห่างกันแค่สามคะแนนทั้งสองทีมเป็นทีมโซนบนนะครับห้าหลังสุดครับโบคาจูเนียร์ชนะรวดห้าเกมนะครับชนะเซนทรัลโคโดบา สามศูนย์ ชนะโรซาริโอเซ็นทรัล หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านอัลโดเซวี สองหนึ่ง ส่วนดีเฟนซ่าก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวคือเกมที่แพ้เบลกาโน่ ศูนย์สอง นะครับที่เหลือเนี่ยชนะทางด้านเอสตูเดนเตสได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีชนะพาเทนเซ่ หนึ่งศูนย์ ถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีทั้งคู่คู่นี้ให้ตัวเฮดเจอกันช่วงหลังเนี่ยโบคาจูเนียร์ ก็ เรียกได้ว่าไม่ค่อยชนะนะครับชนะได้ครั้งเดียวเดเฟนซ่าชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันสามส่วนใหญ่กินกันไม่ลงอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยที่บ้านโบค่าก็จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าเจอกันทีไรยิงกันไม่ค่อยจะได้นะครับสกอร์ต่ำไว้เลยคู่นี้นะครับเพราะนั้นถ้าดูความพร้อมครับทางด้านโบค่าจูเนียร์เนี่ยก็ไม่มีผู้เล่นตัวหลักเพียบเลยนะครับไม่มีเบตาย่าครับไม่มีทางด้านฟีเกานะครับกองหลังไม่มีทางด้านซาลาชีแบ็กซ้ายไม่มีบาเลสโกวันนั้นขาดไปประมาณ ห้าหก คนนะครับส่วนทางฝั่งดีเฟนซ่าและไม่มีฟรังโก้ทางด้านโซซ่านะครับเพราะนั้นก็ตัวหลักอะไรอยู่เยอะกว่านั้นวันนี้โบค่าจูเนียร์จะประกอบไปด้วยกองหน้าเป็นกาวานี่กับคิมิเนสนะครับกองกลางตัวรุกมีคาร์ลอสปาลาซิออสกองกลางมีอันเดไอเรล่านะครับอดีตกองกลางแมนยูแล้วก็บินเบาแนวรับเนี่ยมีมาโกโลโฮครับกับทางด้านดิ โลโลครับประตูเป็นมาเชซินนะครับส่วนทางฝั่งดีเฟนซ่านะครับประกอบไปด้วย ทางด้าน กองหน้าเป็นท็อกนี่ครับตัวรุกมีมารินัสมีทางด้านโอซาริโอแล้วก็มิรันดากองกลางตัวรับมีกูเตเรสกับทางด้านเปเรสนะครับแนวรับมีฟาเรล่ากับอากิเลล่าเป็นเซนเตอร์แบ็คขวาเป็นคันนาโวประตูเป็นบอลลอนย่านะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วเกรดผู้เล่นเนี่ยโบค่าดีกว่าด้วยแล้วก็เล่นในบ้านแต่ก็ตามคู่นี้เนี่ย ถือว่าเป็นทีมใหญ่เจอกันแล้วก็ดีเฟนซ่าเล่นในทีมเวิร์กน่าจะมาอุดและดูแล้วโบค่าจูเนียร์อาจจะเจาะไม่ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าชอบสุดชอบสกอร์ต่ำเพราะเชื่อว่าประตูเดียวอาจชี้ขาดผลแพ้ชนะเลยแต่ว่าถ้าให้เลขเชียร์เนี่ยด้วยเงื่อนไขโบค่าเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่อนข้างแพงประตูเดียวยังได้แค่ครึ่งเพราะนั้นขอเชียร์ไปที่ดีเฟนซ่าครับน่าจะลุ้นเฮเต็มได้ด้วยการจบเสมอคู่นี้ฟันธงจบ ศูนย์ศูนย์ ใครชอบสาย collect score ก็ลองทายได้นะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ให้เชียร์ดีเฟนซ่าและสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือสามคู่ประจำวันนี้ครับของเสวนาโต๊ะบอลเช้านะครับก็ฝากกันด้วยกดติดตามช่องเรากันเยอะๆนะครับสำหรับบอลทางเลือกช่วงเช้านะครับวันนี้ก็เน้นๆสามคู่ประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับมีนาก็หลักๆนะครับจัดไปที่ทางด้าน พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เจอเอกาแล็กซี่เนี่ยให้เชียร์ทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เขาจะชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สองนะครับแอตแลนตาเจออินเตอร์ไมอามี่เชียร์อินเตอร์ไมอามี่ครับจะชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สามครับโบคาจูเนียร์เจอดีเฟนซ่าจัสติเซียให้เชียร์ดีเฟนซ่าครับจบ ศูนย์ศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับอ่ะก็ย้ำอีกรอบนะครับใครต้องการทีเด็ดแบบ วี ไอ พี ตัวชัวร์หน่อยรับประกันเปอร์เซ็นต์การเข้าเป้าสูงมากๆสามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยตัวชัวร์ตัวฟรีจากหน้าช่องจะจัดไปที่อินเตอร์ไมอามี่ครับจะบุกชนะแอตแลนตาได้ สองหนึ่ง และสกอร์สูงเมสซี่ประคองจัดชัยให้นะครับก็จัดกันไปนะครับย้ำอีกรอบครับช่องเราร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมและทีมงานกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ